อาคารกรมราชทัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ประธานในพิธีเดินทางถึง ผู้เข้า
การฝึกอบรมหลักสูตรข้าราชการราชทัณฑ์บรรจุใหม่ ในวันนี้การฝึกอบรมหลักสูตรดังกล่าวเป็นการ
เลือดใหม่สดนะครับสดจากไร่หรือเปล่านะครับยังไม่เคยทำงานในเรือนจำและทัณฑสถานเลยถูกต้องไหมครับ พลเมือง ต้องขาดหายไป นะครับคือภาษาฝรั่งเขาบอกว่า sensitivity ครับ พูดไม่รู้ฟังนะครับมี คราบจริงๆก็ไม่ใช่วัฒนธรรมตื่นตีห้ายี่สิบนะครับตื่นมายังไม่ทันจะอาบน้ำแปรงฟันก็ต้องออกไปยากลำบาก แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านออกมาแล้วท่านจะ เป็นผู้ที่ นะครับไม่ใช่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจแต่เราเป็นเจ้าพนักงานบังคับโทษ
เสียสละและเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและความเจริญของประเทศชาติและรักษาวินัยรักษาวินัยและแก้ไขปรับปรุงและแก้ไขปรับปรุง
ครับ จำนวนสามรุ่นในครั้งนี้นะครับผม